และสำหรับประเทศยูเครนอีกด้านหนึ่งก็พยายามที่จะร้องขอต่อประชาคมโลกโดยเฉพาะในระดับนานาชาตินะคะเพื่อให้ให้การสนับสนุนยูเครน เวทีที่ประชุมเศรษฐกิจโลกหรือ World Economic Forum ก็เป็นอีกหนึ่งเวทีที่ทางยูเครนได้ระดมกำลังเจ้าหน้าที่ระดับสูงเดินทางไปเพื่อ ที่จะแลกเปลี่ยนในเวทีระดับต่างๆนะคะรวมถึงสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งของยูเครนได้นำระดับรัฐมนตรีไปและได้ร้องขอให้นานาชาติสนับสนุนยูเครนต่อไปด้วยค่ะ ทีมยูเครนใช้เวทีประชุมเศรษฐกิจโลกหรือ World Economic Forum เพื่อขับเคลื่อนเสียงสนับสนุนในระดับนานาชาติ โอเลนาเซเลนสกาสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งกล่าวสุนทรพจน์ต่อที่ประชุมเพื่อขอให้สนับสนุนยูเครนและได้ระบุถึงผู้นำจีนประธานาธิบดีสีจิ้นผิงว่าจะขอฝากจดหมายจากประธานาธิบดีเซเลนสกี้โดยจะฝากไปผ่านรองประธานาธิบดี
Я передаю колегам-учасникам цієї частини формулу, листи від президента України, пану Алену Берсе, президенту Швейцарської конфедерації, пані Урсулі фон дер Ляєн, президенті Європейської комісії, і лист, що адресований президент, що лист адресований пану Сі Цзіньпіню, голові Китайської Народної Республіки, я передаю пану Лю Хе, віце-прем'єру Державної ради К Н Р.
การส่งจดหมายเป็นความพยายามของยูเครนเพื่อขอแรงสนับสนุนจากจีนนะคะซึ่งเป็นพันธมิตรสำคัญของรัสเซียที่ผ่านมาจีนไม่ได้ร่วมประณามรัสเซียในการลงมติของ ยู เอ็น เซเลนสกานำคณะตัวแทนจากยูเครนไปร่วมงานจำนวนมากไม่ว่าจะเป็นระดับรัฐมนตรีนายกเทศมนตรีเพื่อร้องขอความช่วยเหลือจากโลกตะวันตกมากขึ้นโดยเฉพาะการส่งอาวุธไปช่วยยูเครน สุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งของยูเครนเชื่อมวาระการแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมระดับโลกซึ่งเป็นหนึ่งในวาระสำคัญของที่ประชุม World Economic Forum ว่าจะไม่มีทางคืบหน้าถ้ารัสเซียไม่หยุดโจมตียูเครน
Як світ хоче досягти кліматичної нейтральності, якщо поки не зупинив навіть спалення цілих міст в Україні? Це те, що робить Росія своєю артилерією, ракетами, іранськими дронами. І ви всі знаєте, що російська агресія ніколи не мала на меті обмежитися українською територією. Ця війна може піти далі і зробити кризи ширшими, якщо агресор не програє.
ในช่วงสองเดือนที่ผ่านมาผู้นำยูเครนและรัฐมนตรีต่างประเทศก็พยายามวางยุทธศาสตร์ทางด้านการทูตโดยเน้นการเสริมสร้างความสัมพันธ์ให้แนบแน่นมากขึ้นกับเอเชียและแอฟริกาเพื่อเพิ่มพันธมิตรในการต่อต้านรัสเซีย ทางสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งของยูเครนก็ได้ย้ำในที่ประชุม World Economic Forum ด้วยนะคะว่าถ้าสงครามในยูเครนบานปลายออกไป และที่สุดแล้วยูเครนเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ วิกฤตครั้งนี้ก็จะส่งผลถึงประเทศอื่นๆด้วย ที่อาจจะต้องเผชิญสงครามเหมือนกับที่ยูเครนต้องเจอค่ะ การพูดแบบนี้ก็คงจะสะเทือนไปถึงประเทศฟินแลนด์และสวีเดน โดยเฉพาะฟินแลนด์ซึ่งมีพรมแดนติดกับรัสเซีย และก็คงจะตระหนักได้ถึงภัยคุกคามที่กำลังเกิดขึ้น ในช่วงปีที่แล้วทั้งสวีเดนและฟินแลนด์ก็ยื่นขอเพื่อเป็นสมาชิกนาโต้แล้วนะคะ ในที่ประชุม World Economic Forum นายกรัฐมนตรีซานนามารินของฟินแลนด์ไปร่วมประชุมในครั้งนี้ด้วย และได้ตอบคำถามพิธีกรที่สอบถามถึงเรื่องการสนับสนุนยูเครนค่ะ
I think the only message that we need to send that we will support Ukraine as long as needed. One year, two years, five years, ten years, fifteen years. We will support Ukraine as long as needed.
ปีที่แล้วฟินแลนด์และสวีเดนยื่นขอเป็นสมาชิกนาโต้ไปแล้ว แต่ยังเผชิญแรงต้านจากทั้งฮังการีและตุรกี ผู้นำฟินแลนด์ระบุว่าคุยกันเข้าใจแล้วกับผู้นำทั้งสอง และคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหา
Should have been faster. Finland and Sweden, we both uh, tick all the boxes uh, when it comes to NATO. We are uh, fully prepared to become NATO mem- members, and, and there shouldn't be any obstacles uh, on the way. Of course, we are still waiting for two countries to ratify. Hungary have said that they will ratify as soon as their parliamentary period will start, uh, hopefully very soon. Uh, Turkey, uh, that's another matter, and we have discussed and agreed in, in NATO's Madrid summit uh, about the steps that we will take, and we have taken those steps, and now we are waiting for Turkey to ratify. I don't see that there shouldn't be any problems, uh, and I have also personally talked with President Erdogan, and, and he has said what he has said also in, in public, that, that Finland isn't that Um, that there isn't that big of issues with Finland, as we are sharing the same security environment.
วันอังคารที่ผ่านมารัฐมนตรีต่างประเทศฟินแลนด์ระบุว่าหวังว่าการเดินทางของรัฐมนตรีต่างประเทศตุรกีที่ไปยังสหรัฐจะส่งผลดีต่อการเป็นสมาชิกนาโตของฟินแลนด์และสวีเดน สมาชิกนาโตทั้ง สามสิบ ประเทศจะต้องเห็นชอบกับการขอเป็นสมาชิกนะคะถึงจะเข้าร่วมเป็นสมาชิกใหม่ได้ ประธานาธิบดีรีเซปเทยิปเออร์ดวนระบุว่าทั้งสวีเดนและฟินแลนด์ต้องส่งตัวผู้ก่อการร้ายไปตุรกีก่อนที่รัฐสภาของตุรกีจะรับรองการขอเป็นสมาชิกนาโต ขณะที่สหรัฐซึ่งเป็นตัวกลางสำคัญในนาโตก็บอกกับสภาคองเกรสว่าเตรียมขายเครื่องบินรบ เอฟ สิบหก มูลค่า สองหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐให้กับตุรกี และถ้าข้อตกลงนี้เกิดขึ้นจริง ก็อาจจะทำให้ตุรกีท่าทีอ่อนลง
Sonra tekrar sizlerle bir araya gelmekten
เรื่องการรับสวีเดนและ ฟินแลนด์เป็นสมาชิกนาโตค่ะ
duyduğum memnuniyeti ifade etmek istiyorum.